せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ นิยายเรื่องนี้ นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่ยี่สิบหก เนี่ยหลิงหน้านิ่งไปอึดใจ เมื่อเข้าใจเรื่องราวก็เบิกตากว้าง นี่เจ้ามีใจให้คุณชายเจ้าหรือ หลิงถิงไม่ปกปิดความลับที่ซุกซ่อนเอาไว้ในจิตใจมาเนิ่นนานอีกต่อไป นางพยักหน้าช้าๆ ตอบมารดาพลางสะอื้นให้ นางรัก รักมาเนิ่นนานกว่าที่ใครจะคาดเดาได้ นางรักเจ้าหมิ่นฉาย ตั้งแต่ยังเล็ก บิดามักจะพานางไปเยือนจวนใต้เท้าเฉินเสมอ และมักบอกให้นางทำตัวสนิทสนม และอย่าผิดใจกับเฉินหงอีเป็นอันขาด เด็กน้อยอย่างนางในเวลานั้น ย่อมยังไม่เข้าใจกลการเมือง และเรื่องการเอื้อผลประโยชน์ของพวกผู้ใหญ่ นางรู้เพียงแต่ว่าที่นั่นทั้งจืดชืดทั้งน่าเบื่อ ยังมีเฉินหงอีที่อ้วนกลมแลดูอัปลักษณ์ แต่นางต้องแสร้งทำดีด้วย เพราะเห็นแก่หน้าบิดานั่นอีก นางไม่เข้าใจจริงๆ ว่าเหตุใดบิดาต้องลากนางมาด้วย วันหนึ่งที่จวนใต้เท้าเฉินจัดงานเลี้ยงฉลอง ที่ใต้เท้าเฉินได้เลื่อนระดับเป็นขุนนางใหญ่ บิดาเสนอให้นางกับหงอี ดีดกู่เจิงที่เริ่มร่ำเรียนมาพร้อมๆกัน ให้ทุกคนฟัง หลิงถิงยิ้มมั่นใจ เพราะแม้นางจะยังดีดไม่เก่งนัก แต่นางเคยเห็นฝีมือหงอีมาแล้ว รู้ว่าอีกฝ่ายแทบจะดีดไม่ได้เลย นางได้เป็นคนเริ่มก่อน แม้จะพลาดไปบ้าง เพราะความตื่นเต้นที่ได้เล่นต่อหน้าผู้คนมากมายเป็นครั้งแรก แต่ก็ถือว่าทำออกมาพอใช้ได้ และนางต้องแอบกลั้นหัวเราะ เมื่อถึงคราวหงอีดีดผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน ประหนึ่งเด็กสามขวบ ทว่าเมื่อดีดจนจบแล้ว บิดาและทุกคนในงานกลับลุกขึ้นปรบมือชื่นชมหงอี ตอนนั้นนางในวัยสิบขวบ ยังไม่เข้าใจโลกดีว่าบิดาและทุกคนในงานเพียงพูดและเยินยอเพื่อให้ใต้เท้าเฉิน ซึ่งในเวลานั้นกำลังรุ่งโรจน์ อารมณ์ดีและเอื้อประโยชน์ให้ตนก็เท่านั้น นางเห็นนางหงอีหมูตอนหัวเราะร่า วิ่งคลุกคลุกไปรับรางวัลจากทุกคน นางก็ยิ่งโกรธแค้นจับใจ จนอยากร้องไห้ หลิงถิงปลีกตัวออกมา ซึ่งแน่นอนว่าในเวลานั้นไม่มีใครสนใจนางสักคน ทุกคนเอาแต่รุมล้อมใต้เท้าเฉินและหงอี แม้แต่บิดาของนางเองก็ตาม นางหลบอยู่หลังต้นไม้จ้องมองทุกคน เม้มปากร้องไห้เงียบๆ ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ข้าว่าเจ้าเล่นดีกว่าเป็นไหนๆ เสียงทุ้มที่ไม่คุ้นเคยดังขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย หลิงถิงหันขวับไปมองอย่างตกใจ เมื่อเห็นว่าเป็นเด็กหนุ่มแปลกหน้าก็รีบปาดน้ำตาออกจนหมด เหลือเพียงแต่ตาและจมูกแดงก่ำ เจ้าบังอาจ นางด่าออกไปเพื่อกลบเกลื่อนความอับอายที่มาแอบยืนร้องไห้อย่างน่าสมเพชเช่นนี้ เด็กหนุ่มแปลกหน้าเพียงเลิกคิ้ว ข้าไม่เห็นอะไรหรอก เพียงแค่จะเข้ามาบอกว่าเมื่อครู่เจ้าเล่นดีกว่าหงอีเท่านั้นเอง เด็กหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ก่อนเดินจากไปอย่างง่ายๆคล้ายตอนมา หารู้ไม่ว่าการกระทำเดียวของเขานั้นไม่ต่างจากกลีบดอกไม้ที่ร่วงหล่นกระทบในใจเด็กสาวผู้หนึ่งจนไหวกระเพื่อม หลังจากนั้นนางก็มักมองหาเขาเสมอ ยามไปเยือนจวนใต้เท้าเฉิน และเมื่อเลียบเคียงถามจากเฉินหงอี จึงได้รู้ว่าเขาคือบุตรชายคนโตแห่งจวนแม่ทัพเจ้า คุณชายเจ้าหมิ่นฉาย เขาเป็นสหายสนิทของเฉินหงหมิง บุตรชายคนโตของใต้เท้าเฉินนั่นเองทั้งสองเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกัน ใต้เท้าเฉินเองก็รักและเอ็นดูเจ้าหมิ่นฉายมาก ถึงขนาดเปิดเรือนรับรองไว้สำหรับเจ้าหมิ่นฉายโดยเฉพาะ ชายหนุ่มเองก็มาเยือนบ่อย ราวกับที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของตน ทำให้ตลอดระยะเวลากว่าแปดปีมานี้ หลิงถิงมีโอกาสได้พบและพูดคุยกับเขาบ้างตามโอกาส นางรักเขาก่อน รักมาก่อนใครๆ แล้วนางเย่ชิงมีสิทธิ์อะไรมาแย่งเขาไปจากนาง เนี่ยหลิงหน้ามองบุตรสาวร้องไห้ ราวกับใจจะขาด ใจของคนเป็นมารดาก็คล้ายถูกฉีกถึงตามไปด้วย นางกัดฟันคิดอย่างคับแค้น หลิวผู่เย่ ตอนเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ก็ทำให้ข้าต้องเจ็บปวด นี่เจ้าตายไปแล้ว บุตรสาวเจ้ายังมาทำให้ลูกข้าต้องทุกข์ทรมานอีกหรือ สงสารก็แต่หลิงถิงบุตรสาวของนาง อีกฝ่ายมีฐานะเป็นถึงบุตรชายคนโตแห่งตระกูลแม่ทัพ หากฝ่ายนั้นไม่สนใจก็ทำสิ่งใดไม่ได้ ผู้เป็นมารดาโอบกอดบุตรีที่ยังสะอื้นฮักไม่หยุด ไม่ นางจะไม่มีวันยอมให้บุตรสาวของนางต้องมีชีวิตอยู่อย่างเจ็บปวดเช่นนางเป็นอันขาด เนี่ยหลิงหน้าลูบศีรษะบุตรสาวด้วยความอาดูร ถิงเอ๋อเจ้าไม่ต้องกลัวไป นางเย่ชิงจะไม่มีวันได้แต่งให้คุณชายเจ้าเป็นอันขาด นางพูดช้าๆ ด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม ดวงตาเปล่งแสงวาบ ของที่บุตรสาวนางหมายตาเอาไว้ ลูกอนุชั้นต่ำอย่างนางเย่ชิง ก็อย่าคิดจะอาจเอื้อม ชายหนุ่มที่กำลังอยู่ในห้วงคำนึงของสตรีทั้งหลายคนนั้น กำลังรอพ่อบ้านที่ตนฝากไปให้ทำการใหญ่ด้วยใจจดจ่ออยู่ในจวนแม่ทัพ แคกแคกแคกชายหนุ่มผิวขาวหมดจดผู้หนึ่งสำลักน้ำชาชั้นดีจนต้องปิดปากไอพักหนึ่งก่อนจะตามด้วยเสียงหัวเราะดังลั่นห้องด้านข้างเขาคือชายหนุ่มผิวคล้ำท่าทางองอาจที่นั่งนิ่งอึ้งกับสิ่งที่ได้ฟังจากปากชายชราตรงหน้าเมื่อสักครู่หมิ่นชายนางตลบแผนมัดมือชกของเจ้าเข้าเสียแล้วฮ่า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 ชายหนุ่มผิวขาวหรือเฉินหงหมิงเอ่ยล้อสหายก่อนระเบิดหัวเราะออกมาอีกครั้งส่วนพ่อบ้านห่วงนั้นยืนเหงื่อแตกพลั่กหลังจากเพิ่งรายงานภารกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จแก่เจ้านาย ฮึไม่คิดเลยว่านางจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นเช่นนี้ไปได้ทั้งที่ถูกจู่โจมกระทันหันข้าดูถูกฝีมือนางเกินไปจริงๆหมิ่นฉายกระตุกยิ้มก่อนพูดอย่างยอมรับความพ่ายแพ้ทว่าในใจนั้นกลับยิ่งรู้สึกชอบคุณหนูสามตระกูลยวนมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านักเขาคิดไว้อยู่แล้วเชียวว่านางต้องไม่ใช่คุณหนูในห้องหอทั่วไปหยวนเย่ชิงนี่ยิ่งพิสูจน์ว่านางคู่ควรแก่ความสนใจของเขา แล้วเจ้าจะทำอย่างไรต่อไปตอนนี้เศษผ้าที่เจ้าตั้งใจส่งไปมัดปากฝั่งนั้นกลายเป็นอาวุธสะบั้นรักของเจ้ากับคุณหนูสามเสียแล้วหงหมิงถามอย่างตั้งใจแย่มากกว่าจะช่วยสหายขบคิดหาวิธี หากบอกเจ้าไปมีหวังเจ้าได้ตามไปทำลายแผนข้านะสิหมิ่นฉายเลิกคิ้วพูดพลางเหล่ตามมองเฉินหงหมิงที่ยักไหล่ตอบหน้าตาเฉย ข้าย่อมรู้ใจสหายอย่างเจ้าว่าชอบความท้าทายจึงคิดจะช่วยเพิ่มอุปสรรคให้เล็กน้อย ไม่จำเป็นแค่ตัวนางก็เป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่สำหรับข้าอยู่แล้วชายหนุ่มเอ่ยกั้วหัวเราะในหัวไพร่นึกถึงแววตาเอาเรื่องไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆคู่นั้น แล้วผู้อาวุโสไม่ว่าอะไรเลยหรือเรื่องฐานะของนางหงหมิงเอ่ยถามด้วยรู้ว่าหยวนเย่ชิงเป็นเพียงบุตรีที่เกิดจากครรภ์อนุซึ่งแตกต่างจากสหายของตนที่เป็นผู้สืบทอดตระกูลใหญ่ เจ้าก็รู้ว่าบ้านข้าไม่เคยสนใจเรื่องพวกนั้นชายหนุ่มพูดพลางยกน้ำชาที่หายร้อนแล้วขึ้นดื่มเช่นนั้นก็ติดแค่ปัญหาที่นางไม่รับรักอย่างเดียวนะสิหงหมิงยิ้มล้อก่อนจะกล่าว จะว่าไปสตรีประหลาดเช่นนี้ข้าชักอยากเห็นนางแล้วสิ นางประหลาดจริงๆหมิ่นฉายพึมพำกับตนเองในแผ่นดินนี้มีหญิงที่ทั้งงดงามทั้งเฉลียวฉลาดหาญกล้าเช่นนี้ได้อย่างไรช่างน่าประหลาดจริง ในขณะเดียวกันนั้น หญิงประหลาดในความคิดของชายหนุ่มทั้งสองกำลังเดินกลับเรือนตามหลังพ่อบ้านจง หลังจากที่หยวนซิ่นซือเรียกพบหลังมื้ออาหารค่ำ ซึ่งก็ยังคงสอบถามเรื่องเดิมกันกับคราวที่แล้ว เกี่ยวกับความฝันและองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ว่ามีสิ่งใดคืบหน้าเพิ่มเติมหรือไม่ คาดว่าเขาคงปักใจเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอกุขึ้นมามากทีเดียว เมื่อทั้งสองมาถึงหน้าห้อง พ่อบ้านจงก็ก้าวไปเปิดประตูให้อย่างนอบน้อม เขาขมวดคิ้วไม่พอใจ เมื่อไม่เห็นสาวใช้ประจำตัวของหยวนเย่ชิง มายืนต้อนรับ สงสัยที่พวกบ่าวพูดกันว่าคุณหนูสามนั้นรัก และให้ท้ายสาวใช้ของตนเป็นอย่างมาก คงจะจริงอยู่แปดถึงเก้าส่วน คุณหนูขอรับ ให้บ่าวเพิ่มบ่าวไว้คอยรับใช้อีกสักสองคนดีหรือไม่ขอรับ พ่อบ้านจงค้อมตัวพูด ชิงลี่ได้ยินดังนั้น ก็ฟังออกว่าพ่อบ้านจงตำหนิสาวใช้ตัวน้อยของเธอ จึงเอ่ยด้วยเสียงที่แข็งขึ้น ไม่จำเป็น ข้าสะดวกแบบนี้มากกว่า เสี่ยวซีเพียงไปเอาของหวานที่ห้องครัวมาให้ข้าเท่านั้น พ่อบ้านจงจับกระแสเสียงของหยวนเย่ชิงได้ ก็รู้ว่าอีกฝ่ายไม่พอใจ สิ่งที่ตนเพิ่งพูดไป จึงรู้สึกหวั่นเกรงขึ้นมา นายท่านกำชับเขาหนักหนา ให้รับใช้เด็กสาวตรงหน้าให้ดี หากนางเกิดไม่พอใจ แล้วไปบอกนายท่าน เขาต้องแย่เป็นแน่ คุณหนูสาม บ่าวล่วงเกินแล้ว เขาก้มศีรษะขณะเอ่ยขอโทษทันที ไม่เป็นไร ชิงลี่ยอมลงให้ด้วยไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร พ่อบ้านจงรอบผ่อนลมหายใจ เมื่อเห็นว่าคุณหนูสามไม่ได้ติดใจเอาความ ชิงลี่เดินตรงไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง ลงมือจัดการกับเสื้อผ้าหน้าผม เตรียมเข้านอนโดยไม่รอเสี่ยวซี ที่ยังคงอยู่ในโรงครัว มือเรียวถอดเครื่องประดับบนศีรษะออกทีละชิ้น คลายผมเปียออก ทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างคล่องแคล่ว แม้แต่ขั้นตอนยากๆที่เธอเคยบ่น และมักรอให้สาวใช้มาจัดการให้ ก็ยังเป็นไปอย่างง่ายดาย นางร้ายสาวชะงัก มองเงาสะท้อนของตน ซึ่งอยู่ในร่างคนอื่นในกระจกทองเหลือง เพิ่งสังเกตว่าตนเองปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้ดีกว่าที่คิด จะว่าไปครั้งสุดท้ายที่เธอคิดเกี่ยวกับการหาวิธีกลับไปยังโลกเดิม คือเมื่อไหร่ก็จำไม่ได้แล้ว อาจจะเป็นหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หรือหลายเดือนมาแล้ว กลายเป็นสตรีโบราณเต็มตัวแล้วล่ะมั้ง เธอส่ายหน้า ยิ้มขำที่จู่ๆวันนี้ตนเองก็อารมณ์อ่อนไหวขึ้นมา ก่อนจะหมุนตัวเดินไปที่เตียง เนื่องจากเสี่ยวซีมักจะวางชุดนอนเตรียมไว้ให้ เธอเอื้อมมือไปหยิบชุดสีขาว ทว่ากลับต้องชะงักค้างแข็งอยู่แบบนั้น เมื่อสังเกตได้ถึงบางอย่างที่ค่อยๆขยับตัว เพราะเธอดึงชุดนอนขึ้นมา อสรพิษตัวใหญ่ที่นอนขดอยู่พลันชูคอขึ้น และต้องขอบคุณที่มันทำให้เธอรู้ว่ามันคืองูเห่าด้วยการแผ่แม่เบี้ยนั่นเอง มันขู่ฟ่อราวกับโมโหที่เธอมารบกวนเวลานอนของมัน ชิงลี่ตัวแข็งเป็นหิน ไม่กล้าขยับแม้แต่นิด แต่ก็ไม่อยากอยู่นิ่งเฉย รอให้มันฉกเช่นกัน เหงื่อเม็ดเป้งไหลลงข้างขมับ ในใจเธอโอดครวญกับฟ้าดิน เธอเพิ่งจะคิดว่าตัวเองปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้ดี ก็จะถูกส่งไปโลกหน้าอีกแล้วหรือเนี่ย ขณะนั้นเอง พ่อบ้านจงเดินมาพร้อมเสี่ยวซีที่ถือถ้วยขนมหวานในมือ เมื่อครู่ชายชารายังรู้สึกไม่ดีคิดมากด้วยกลัวว่าหยวนเย่ชิงจะจดจำตนด้วยความรู้สึกไม่ดีที่พลั้งปากตำหนิสาวใช้คนโปรดของนางไป จึงต้องตามมาพูดประจบว่าตนถึงกับไปสั่งแม่ครัวและเสี่ยวซีที่อยู่ในโรงครัวให้เปลี่ยนจากขนมหวานรองท้องง่ายๆเป็นขนมสูตรชาววังที่หากินไม่ได้ทั่วไป เพราะทั้งทำยากและวัตถุดิบที่ใช้ก็มีราคาแพง แต่เวลานี้หยวนเย่ชิงมีความสำคัญนัก เขาต้องรับใช้ให้ดี จะมาเสียดายขนมหวานถ้วยเดียวได้อย่างไรกัน พ่อบ้านจงและเสี่ยวซีก้าวเข้ามาข้างในเรือน เพราะประตูไม่ได้งับไว้ คุณหนูสามขอรับ เขาเอ่ยเรียกออกไปด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นนางยืนนิ่ง ทั้งยังมีท่าทีแปลกๆ อยู่ตรงหน้าเตียง ก่อนที่บ่าวทั้งสองจะมองตามสายตาหยวนเย่ชิงไป และพบว่ามีงูเห่า ชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่บนเตียง เสี่ยวซีหน้าซีด ยกมือขึ้นปิดปาก ชายชราเข่าอ่อน จนแทบทรุดลงพื้นกับภาพที่เห็นตรงหน้า ค่ะ ค่ะ คุณหนู เสี่ยวซีกระซิบเสียงสั่นเครือ ไม่รู้จะทำเช่นไรดี กลัวว่าหากขยับหรือส่งเสียงจะเป็นการทำให้งูที่อยู่นิ่งพุ่งเข้าฉกนายของตน บ่าวตัวน้อยน้ำตาคลอ นึกอยากให้เป็นตนเองที่ยืนอยู่ตรงนั้นเหลือเกิน นางหันไปมองพ่อบ้านจงอย่างคาดหวัง ทว่าความหวังนั้นก็ดับสลายลงโดยพลัน เมื่อเห็นอีกฝ่ายทำท่าคล้ายจะเป็นลม จะทำเช่นไรดี ฝ่ายผู้ที่ยังคงอยู่ในท่ามือข้างหนึ่งยื่นไปที่เตียง ดวงตาทั้งสองจับจ้องไปที่งูเห่าอย่างไม่ละสายตา เธอมองเจ้างูที่ขู่ฟ่ออยู่ตลอด เริ่มโมโหกับชะตาชีวิตตัวเอง ว่าอะไรจะบัดซบขนาดนี้ พลันบังเกิดเป็นความโมโหและความกล้าแบบโง่ๆขึ้นมา นางร้ายสาวจ้องตาสีดำวาวของมัน ด้วยแววตาวาวโรจน์ ลองเข้ามาสิ ถ้าเธอตาย มันก็ต้องตายไปกับเธอ เธอจะใช้มือทั้งสองข้าง ฉีกกระชากตัวมันให้ขาดเป็นสองท่อนเลยคอยดู ยังไงก็เคยตายมาแล้ว ตายทรมานมากเสียด้วย กับแค่งูเห่ากัด มันจะเท่าไหร่กันเชียว คิดได้ดังนั้น ชิงลี่ก็ค่อยๆปล่อยมือจากชุด พลางยืดตัวตรง เตรียมพร้อมรับทุกสถานการณ์ เจ้างูส่งเสียงขู่ฟ่อคล้ายเตือน ทว่าคราวนี้มันไม่ได้ดูน่ากลัวสำหรับเธออีกต่อไปแล้ว ในหัวของชิงลี่มีแต่ความคิดว่าจะไม่ยอมตายคนเดียวแน่นอน เจ้างูนี่ต้องตายไปพร้อมกับเธอด้วย มันค่อยๆลดคอลง ก่อนจะเลื้อยลงจากเตียงมาหาเธอ พ่อบ้านจงและเสี่ยวซีมองภาพหน้าหวาดเสียวตรงหน้า สูดลมหายใจเข้าลึก และกลั้นเอาไว้ไม่กล้าขยับแม้แต่นิดเดียว นางร้ายสาวจ้องเขม็ง มองตามเจ้าอสรพิษที่เลื้อยเอื่อยเฉื่อยไปตามพื้นเฉียดเท้าเธอ มันวนรอบตัวเธอหนึ่งรอบ แล้วเลื้อยออกไปทางหน้าต่างเตี้ยที่อยู่ตรงกำแพงอีกฝั่งของห้องอย่างง่ายดาย โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว รอดเฉย ชิงลี่กระพริบตาปริบๆด้วยความงุนงง ก่อนจะเซเมื่อถูกเสี่ยวซีโถมเข้ากอด แล้วระเบิดเสียงร้องไห้ออกมา คุณหนู คุณหนู สาวใช้ตัวน้อยเอาแต่ร่ำไห้ และเรียกคุณหนูซ้ำไปซ้ำมา อย่างคนที่ยังไม่หายขวัญเสีย เธอยกมือขึ้นลูบศีรษะกลมๆของเด็กสาว คล้ายทั้งปลอบนางและปลอบตัวเองไปพร้อมๆกัน ก่อนจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก คุณหนูสามขอรับ ประเดี๋ยวคืนนี้เชิญท่านไปพักที่เรือนรับรองก่อนนะขอรับ พรุ่งนี้บ่าวจะให้คนเข้ามาทำความสะอาด และดูความเรียบร้อยให้ดี พ่อบ้านจงที่เพิ่งจัดการกับสติของตัวเองได้เอ่ยขึ้น ทำหน้าที่จัดการความเรียบร้อยตามที่ตนถนัด ชิงลี่ตอบตกลง แล้วเดินตามชายชราออกไป โดยหนีบเสี่ยวซีที่ยังคงเกาะหนึบที่แขนอยู่ออกไปพร้อมกัน ทุกคนออกมานั่งพร้อมหน้า รอสำรับอาหาร ขาดแต่เพียงหยวนเย่ชิง ท่านเสนาบดีจึงบอกให้พ่อบ้านจงไปตาม ผ่านไปพักหนึ่ง จนหลิงจูหงุดหงิดเพราะเริ่มหิว เนี่ยหลิงหน้ามองเก้าอี้ของเย่ชิง ที่ว่างเปล่า แล้วเหยียดริมฝีปากยิ้ม พลางลอบหัวเราะในใจ ฮะ ป่านนี้คงเจอนางเย่ชิง นอนเป็นศพแข็งอยู่บนเตียงแล้วกระมังพ่อบ้านจงก้าวเข้ามาในห้องโถง หูหยินใหญ่เงยหน้าขึ้นมอง แล้วก็ต้องนิ่งอึ้งไป เมื่อสารสบเข้ากับในตาวาววับคู่หนึ่ง ที่ตนแสนคุ้นเคย หยวนเย่ชิง ทำไม ทำไมมันยังไม่ตายอีก ชิงลี่ซึ่งเดินตามพ่อบ้านจงเข้ามา ขอมตัวขอโทษทุกคนที่มาช้า จนเป็นเหตุให้ต้องรอ แล้วจึงนั่งลงตรงที่ประจำ หยวนสิ้นซือยกตะเกียบขึ้น เป็นสัญญาณให้เริ่มกินได้ เมื่อได้ยินเสียงตะเกียบกระทบถ้วย เนี่ยหลิงหน้าจึงเพิ่งรู้สึกตัว ก่อนหยิบตะเกียบของตนขึ้นมาบ้าง มือสั่นเล็กน้อย ทว่าชิงลี่ที่จับจ้องอยู่ ก็สังเกตเห็น เห็นเธอยังหายใจอยู่ถึงกับตะเกียบสั่นเลยหรือนางหูหยินใหญ่ นางร้ายสาวคิดอย่างแค้นเคืองคิดไว้อยู่แล้วว่าเจ้างูเห่าแสนดีตัวนั้นต้องเป็นฝีมือหนึ่งในสามแม่ลูกแน่นอนเมื่อเสร็จสิ้นอาหารมื้อเช้าหยวนสิ้นซือก็กลับเรือนเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยดิ่งหน้าตามเข้าไปช่วยแต่งตัวทำหน้าที่ภรรยาระหว่างที่นางกำลังเกล้าผมให้เขาหยวนสิ้นซือก็เอ่ยขึ้น ข้าจะให้ชิงเอ๋อแต่งกับคุณชายเจ้าเนี่ยหลิงหน้าชะงักเบิกตากว้างมองหน้าหยวนสิ้นซืออย่างตื่นตกใจริมฝีปากพึมพำเสียงแผ่ว ท่านพี่ เจ้าจงจัดเตรียมทุกอย่างให้ดีประเดี๋ยวข้าจะคุยกับแม่ทัพเจ้าและหูหยินแม่ทัพเอง ไม่นะท่านพี่ท่านจะให้เย่ชิงแต่งกับคุณชายเจ้ามิได้เป็นอันขาดหูหยินใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนทว่าท่านเสนาบดีเพียงเลิกคิ้วถาม เพราะเหตุใดเพราะหลิงผิงเช่นนั้นหรือ ท่านรู้ว่าลูกถิงมีใจให้คุณชายเจ้านางถามอย่างตกใจไม่คาดว่าสามีจะล่วงรู้ความลับของบุตรสาวที่แม้แต่นางก็เพิ่งรู้ได้ไม่นานมานี้หยวนสิ้นซือพยักหน้าเล็กน้อยแล้วตอบอย่างง่ายๆข้าเห็นนางมักแอบมองคุณชายเจ้าเสมอยามไปเยือนจวนใต้เท้าเฉิน ท่านรู้อยู่แก่ใจว่าลูกถิง แล้วท่านยังจะเนี่ยหลิงหน้าเค้นเสียงพูดออกมาแทบไม่เป็นคำมองสามีอย่างไม่อยากเชื่อสายตา ต่อให้เย่ชิงไม่ได้แต่งก็ไม่ได้แปลว่าคุณชายเจ้าจะหันมามองหลิงผิงข้ารู้ดีเพราะข้าสร้างโอกาสให้นางหลายครั้งหลายคราแต่นางไร้ความสามารถเองหยวนสิ้นซือสังเกตเห็นว่าหลิงผิงลอบมองเจ้าหมิ่นฉายอยู่บ่อยครั้งเขามิได้คิดห้ามปรามทว่ากลับส่งเสริมด้วยการพานางไปจวนใต้เท้าเฉินด้วยบ่อยๆหวังไว้ว่าหากเด็กทั้งสองสนิทสนมกันและเกิดเป็นความรักด้วยฐานะของเจ้าหมิ่นฉายย่อมส่งผลดีต่อตระกูลยวนใครจะรู้ว่าเบื้องบนลิขิตให้เจ้าหมิ่นฉายตกหลุมรักเย่ชิงหากรู้ล่วงหน้าเขาคงตัดไฟเสียแต่ต้นลมโดยการไม่พาหลิงผิงไปจวนใต้เท้าเฉินด้วยแต่แรกแล้ว เจ้าอย่าได้คิดมากไปอย่างไรข้าจะหาคู่ครองที่ดีให้หลิงผิงแน่นอนแต่อย่างไรเย่ชิงก็ต้องแต่งเข้าจวนแม่ทัพเวลานี้คุณชายเจ้ากำลังหลงไหลชิงเอ๋ออย่างมากถึงกับจะยกตำแหน่งฮูยินให้นางไม่สนแม้กระทั่งว่านางเป็นเพียงลูกอนุภรรยาเราต้องส่งเสริมพวกเขาข้ารู้ดีว่าเจ้าเจ็บปวดแทนหลิงผิงแต่อย่างไรก็ตามตระกูลยวนต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ท่านเสนาบดีถามภรรยาปลายเสียงมีแววกดดันเขาจ้องนางและรอคำตอบทั้งสองนิ่งเงียบไปชั่วอึดใจ ทราบแล้วเจ้าค่ะ ท่านพี่ เนี่ยหลิงหน้าตอบรับด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก่อนจะเดินไปส่งสามีขึ้นรถม้า จะให้ข้าส่งเสริมงานแต่งของนางเย่ชิงหรือ ย่อมได้ แต่อย่างไรก็ต้องไม่ใช่กับคุณชายเจ้า ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ